แหละครับทางด้านขวามือของจอทีวีครับรุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วง ยี่สิบเจ็ด ปีจากสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ ล่าสุดก็ชนะคะแนนคาใจบ้าภูเก็ตไฟท์คลับที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินนะครับมีพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ วันนี้ผู้ชงกิจขยันนะครับหรือว่าเลขามาน้อยครับบริกรรมคาถาและก็ถอดมงคลให้กับทางด้านของรุ่งรัตน์ครับซ้อมอยู่ที่ศิริลักษณ์มวยไทยที่จังหวัดอุดรธานีครับมียอดธนูดาวแปดริ้วมีสิงห์สิริศิริลักษณ์มวยไทยเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนเชิญครับคุณเบกกี้
ขอบคุณครับก็บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิต บริษัทไทยยูเนียนจำกัดมหาชนผู้ผลิตปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศยี่ห้อซีเล็กและซีเล็กเดลี่นะครับ พร้อมด้วยศึกมวยแชมเปี้ยนหมาแดงปีที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยกลับมาลุ้นรางวัลกันอีกครั้งทุกสัปดาห์นะครับกับบริษัทปอเคมีเทคเจ้าของผลิตภัณฑ์ตาหมาแดงผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ถ่ายรูปคู่กับสินค้าของบริษัทและเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ส่งมาที่ ไลน์ แอท เลดดอทขับจะได้รับคูปองลุ้นรับโชค รางวัลผลิตภัณฑ์มูลค่า ห้าพัน บาทในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนนะครับรับสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงสองรางวัลและสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทหนึ่งรางวัลตั้งแต่วันนี้จนถึงยี่สิบสี่กันยาเป็นต้นไปครับ
อ่ะ ดูมวยสนุกสนุกแล้วก็ลุ้นโชคไปด้วยนะครับเมื่อสักครู่อาจารย์จับรางวัลให้กับผู้โชคดีทางบ้านแล้วนะครับอ่ะ
ครับ คะแนนเป็นยังไงคู่เมื่อกี้นี้
คะแนนของคู่ที่ผ่านมาครับห้าสิบสี่สิบเจ็ดเอกฉันท์สามเสียงนะครับธนาชัยจำนงโรจนวัฒน์สมศรีแล้วก็ธนพัฒน์เสือแก้วห้าสิบสี่สิบเจ็ดนะครับเอกฉันท์สามเสียงเลยครับ
ครับ อ๋อเอกฉันท์ ขนาดนั้นยังมีอัดฉีดนะเมื่อกี้นี้เดินขึ้นไปรับอัดฉีดหนึ่งแสนบาทครับชาติจิติสจโต้งปาจีนเมื่อกี้นี้นะขนาดโอ้โหเต็งจ๋าแล้วยังได้อัดฉีดอ่ะมาการอัดฉีดเป็นเรื่องที่ดีนะครับอัดฉีดให้ชนะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจผลที่ได้ก็คือนักมวยนะครับแล้วก็ครอบครัว มาถึงคู่นี้ คาใจบานะครับ คาใจบาหรือคาใจบ้ามาแล้วนี่แหละลูอิสคาใจบ้านักชกจากบราซิลครับ รูปร่างแม่หุ่นนี่เท่ทีเดียวครับฝ่ายแดง น้ำเงินนั่นมาจากโน่นบ้านเดียวกับพี่บัวขาวครับสำโรงทาบสุรินทร์อ่ะ มาด้วยความเข้มข้นมาดเข้ม เคยชนะมาแล้วสองครั้งใช่ไหมคุณประสิทธิ์
สองครั้งครับ
เออ
ก็ทั้งสองแบบนะครับสามยกในหนึ่งครั้ง ห้ายกในหนึ่งครั้งนะครับห้ายกก็ล่าสุดแล้วครับที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับ
อ่า ครับ
วันนี้มาเจอกันในรายการศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ
อ่ะ
ขาใจบ้าก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าเป็นนักมวยไทยชาวต่างชาตินะครับอีกหนึ่งคนครับที่ผลงานค่อนข้างจะโดดเด่น
ใน ครับ ครับ ครับ
เพื่อนร่วมค่ายของโลโบเพื่อนร่วมค่ายของโนลิสันนะครับ
คือชนชาติบราซิลเนี่ยนอกจากฟุตบอลเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับเอ่อเรื่องของศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวทุกๆแขนงเขาก็เก่งเขาก็ชอบนะครับ สมัยก่อนนี้ก็มีพวกจูจิตสูพวกยูโดแต่ตอนหลังพอมวยไทยเผยแพร่เข้าไปเนี่ยโอ้โหมาคลั่งมวยไทยกันหมดเลยครับแห่กันมาที่บ้านเราเยอะเลยครับ ก็ถือว่าเป็นนาทีทองของมวยไทยวงการมวยไทย มวยใหญ่ๆก็ไม่ได้มีโอกาสชกครับ อ้าว อัดเข้าไปเต็มๆก็ต้องดูกันครับว่าวันนี้ชกกลางวันด้วย จะเป็นยังไง สภาพ ร่างกายสภาพอากาศมันแตกต่างกันนะครับชกเวทีมาตรฐานก็อาจจะชกตอนค่ำๆพักสักครู่ครับ
ตัดเหล็กพญาแรด คมจริงอึดจริงของจริงต้องพญาแรดมีจำหน่ายที่ร้านขายเครื่องมือก่อสร้างทั่วประเทศครับจิวเจิ้นปูเซินเจียวหนังครับเป็นยาแผนโบราณบำรุงร่างกายหาซื้อได้ที่ร้านขายยาเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศครับคุณสายชนชัยพัฒกุลสอบถามข้อมูล ศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่ ไปบนเวทีได้เลยครับ
อ่ะแล้วก็แฟนศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับ แฟนศึกจ้าวมวยไทยทั้งชาวเหนือแล้วก็ทั่วประเทศเลยครับอย่าลืมติดตามนะครับซุปเปอร์ไฟท์วันพิทักษ์ธรรมบวกสสมหมายร่วมกับกองทุนพัฒนากีฬาชาติสมาคมกีฬาจังหวัดพะเยานะครับ นักมวยผ่านการชั่งน้ำหนักตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไปดูแสงมณีขยี้กับลำน้ำมูลเล็กนะครับดูแสงมณีขยี้กับลำน้ำมูลเล็กแล้วก็คู่มวยดังๆอีกครับข้างนะครับ ก้าวหน้ากับยอดเหล็กเพชรกุหลาบดำกับเพชรมณีก้องธรณีกับคมปตักนะครับเพชรมหาชนกับปตักเทพศิวกรกับเพอร์คิวลิสนะครับแล้วก็เพชรสุขุมวิทกับเพชรพงันมงคลแก้วกับฝนพันล้านนะครับยอดไอคิวกับธีระเดชนี่คือซุปเปอร์ไฟท์ที่กวานพะเยาเลยครับเวทีมวยชั่วคราวริมกวานพะเยาคืนนี้ครับ
ก็เชื่อว่าคนคง แน่นขนาดเลยครับเพราะว่าโอ้โหระดมเอายอดมวยทั้งนั้นครับไม่มีที่ไหนจะทำได้เอาบนเวทีไปดูตรงนี้ก่อนคู่นี้ก่อนครับชิงแชมป์ของอ้อมน้อยครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์โอ้ย รุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วงครับนักชกจากอำเภอสำโรงทาบสุรินทร์น้ำเงินนะครับส่วนฝ่ายแดงผิวพรรณสวยงามนะครับ ลูอิสคาใจบ้าภูเก็ตไฟท์คลับ มาจากเมืองเซาเปาโลประเทศบราซิลนะครับ ก็ชื่นชอบในวิชามวยไทยอ่ะคุณประสิทธิ์แม่มาแล้วก็หลงไหลเลย
ครับ
ไม่กลับบ้านแล้วครับ
นั่นแหละ สุรินทร์กับบราซิลนะครับคู่นี้สุรินทร์กับบราซิลนะครับอ่ะรุ่งรัตน์ศิษย์หมอลำบัด
จ้า
หรือว่าคนหลวงนะครับ
ครับ
คนหลวงพุ่มพันธุ์ม่วงคนเดียวกันครับลูกศิษย์ของ ท่านพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงนะครับรองผู้บังคับการ ในขณะนี้ครับทีมงานโชติบางแสนพรพินไทยหมาน้อยอุดรแล้วก็อีกหลายหลายคนเลยครับอ่ะ วันนี้ทางด้านของคาใจบ้าครับ ได้โอกาสชิงแชมป์อีกครั้งหนึ่งที่ผ่านมาชิงสามครั้งยังไม่พลาดอาจารย์
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์นี่สองเส้นแล้วนะครับ
โอ้
เป็นแชมป์หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ประเทศไทยแล้วก็ ไอ เอ็ม ซี ครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ ดับเบิลยู บี ซี นี่ชิงเส้นที่สี่แล้วครับ
นี่ค่าไปต่อยเมืองนอกนี่ค่าตัวโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่แต่เท่าไหร่เป็นล้านนะครับเนี่ยเพราะว่ามันมีเครดิต มีศักดิ์ศรีจากแหมเมืองต้นตำรับของมวยไทยด้วย ฉะนั้นนักมวยต่างชาติที่มาฝึกมวยไทยเนี่ยยากมากครับอยากจะเป็นแชมป์แชมเปี้ยนของเวทีมวยคนไทยนิดนึงอ่ะ อ่ะก็มาดูกันว่า จะยอมหรือไม่ยอมครับรุ่งรัตน์ ชื่อแกเพราะนะคุณประสิทธิ์
อ่านั่นแหละครับรุ่งรัตน์ศิษย์หมอลำบัดคนเดียวกันนะครับหรือว่าคนหลวงพุ่มพันธุ์ม่วง
ชื่อ เออ
วันนี้ใช้รุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ
ครับ
อ่าเอาตามสมุดนักมวยครับที่ขึ้นทะเบียนไว้ก็บิดเอาทางด้านของเนี่ยครับคาใจบ้าดูการยืนมวยครับยืนมวยสวยทรงมวยดีนะอาจารย์ทางด้านของคาใจบ้าครับ
โอ้ย ใช่ใช่ รูปร่างหุ่นดีเหลือเกินครับ แต่ว่าก็ต้องดูกันยาวๆมวยไทยเรานี่จังหวะนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละครับมันพลิกสถานการณ์ได้แข้งขวามา เรื่องลูกหนักนั้นต้องยกให้คนไทยแหละครับ แต่ว่าความสวยงาม ความแคล่วคล่องว่องไวก็อาจจะแตกต่างกัน พอ
เอาละครับ
ครับ
ติดตามได้นะครับ ทางศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยช่องสามสดจากที่นี่นะครับทั่วประเทศในขณะนี้ในเวลานี้ครับเอาละครับแข้งขวาส่งท้ายปลายยกพักชมโฆษณาสวยๆครับเดี๋ยวกลับมาตามความมันต่อ อ่ะดูกันอีกครั้งครับไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าจังหวะที่รุ่งรัตน์นะครับ ตัดล่างครับและดูเหลี่ยมของทางด้านของคาใจบ้านะครับ นักมวยไทยชาวบราซิลครับกระตุกเอาทางด้านของรุ่งรัตน์ลงไปกองกับพื้นเวทีเชิญครับคุณเบกกี้
ขอบคุณครับหลังคาจิงโจ้เหล็กทนแก่งคุ้มกว่าได้เนื้อเหล็กหนาเต็มๆผลิตตรงตามสเปคเทคโนโลยีจากออสเตรเลียนะครับพร้อมด้วยเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เพื่อพลังฮึดสู้ของกีฬาไทยมอบพลัง มอบรางวัลพลังฮึดสู้ให้กับนักมวยที่ชกได้ดุเดือดชนะใจแฟนมวยทั่วประเทศครับทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละ ห้าพัน บาทนะครับก็ไปบนเวทีครับมวยมันๆศึกจ้าวมวยไทยทุกวันเสาร์ครับ
อ่ะนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ กล้องนั้นจับอยู่ที่ทางด้านของคาใจบ้าแล้วครับตัดกลับมาที่ทางด้านของรุ่งรัตน์บนเวทีพี่เลี้ยงวันนี้ก็คืออดีตนักชกชื่อดัง
มอบรางวัลพลังฮึดสู้ให้กับนักมวยที่ชกได้ดุเดือดชนะใจแฟนมวยทั่วประเทศครับทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละ ห้าพัน บาทนะครับก็ไปบนเวทีครับมวยมันๆศึกจ้าวมวยไทยทุกวันเสาร์ครับ
อ่ะนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ กล้องนั้นจับอยู่ที่ทางด้านของคาใจบ้าแล้วครับตัดกลับมาที่ทางด้านของรุ่งรัตน์บนเวทีพี่เลี้ยงวันนี้ก็คืออดีตนักชกชื่อดังนะครับยอดธนูดาวแปดริ้วนะครับ หลังจากที่เลิกลาแขวนนวมก็ผันตัวเองมาเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ของค่ายมวยศิริลักษณ์มวยไทยครับ ค่ายใหญ่ค่ายดังของจังหวัดอุดรธานีครับ มีเลขามาน้อยอุดรเลยครับ เลขานายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองอุดรธานีครับกำลังจะจัดรายการใหญ่เร็วๆนี้เช่นเดียวกันครับอาจารย์
ครับก็ต้องติดตามผลงานกัน มวยเยอะในเครือมีมากมายทีเดียวตอนนี้มาถึงยกที่สามแล้วครึ่งทางแล้วครับใครจะเป็นแชมป์หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ ดูมวยใหญ่ๆต้องใจเย็นนิดนึงแต่ว่าโอ้ยเอามาเล่นของหนักๆเลยครับทางรุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วงน้ำเงินครับ
อ่ะบนเวทีนะครับธนภัทรเสือแก้วมา ส่งสัญญาณแล้วครับ
ครับ
ส่งสัญญาณบอกว่า ครึ่งทางแล้วครับ
ครับ
ให้ขยันออกอาวุธให้เยอะขึ้นเอาละครับใกล้ๆครับต่างคนต่างอยากได้เข็มขัดนะครับทางด้านรุ่งรัตน์ก็จะบอกว่าผ่านสังเวียนมาอย่างโชคโชนแต่ว่ายังไม่มีโอกาสชิงเหมือนกันอาจารย์
เอ่อมันก็ขึ้นอยู่กับวาสนาเหมือนกันนะบางครั้งบางทีฝีมือมีเก่งต้องมีเฮงด้วย ตี อ่ามาครับ ดูเหมือนจะสองครั้งก็น่าจะพอจะรู้ทางรู้จุดอ่อนฝ่ายตรงข้ามกันบ้างครับ ทางด้าน คาใจบาก็น่าจะแก้ไขสถานการณ์ได้หรือว่าเตรียมแก้ทางมาแล้วครับ
อ่ะ
บรรดาทีมงาน
นั่นแหละครับแฟนมวยต้องทำใจนะครับแฟนมวยชาวไทยต้องจำทำใจนะครับ
โอ้ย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  ครับ
เพราะว่าคาใจบ้านั้นนอกในได้หมดนะครับมีหมดทุกอย่างนะครับอาวุธมวยไทย
ก็ยังว่าเขาเรียนรู้ต่างชาตินี่เรียนรู้แล้วเรียนแล้วทำได้โอ้ยเสียวไส้ครับเมื่อสักครู่นี้นี่ แต่ลูกหนักลำหักลำโค่นต้องให้เขาครับรุ่งรัตน์ พุ่มพันธุ์ม่วง เนี่ยฝ่าซ้ายแต่แต่ละดอกออกมาก็สะเทือน อ้าวแต่หลากหลายครับหลากหลายต้องไปอยู่ที่คาใจบ้า
อืมนั่นแหละครับ เอาละครับรุ่งรัตน์ รุ่งรัตน์ครับกระแทกด้วยหมัดขวาดันหน้าเอาไว้ครับ แข้งซ้ายลุดอ่าเนี่ยครับดึงนิดเดียวครับคาใจบ้าครับ
เออ
อ่าที่ผ่านมาทะเลทอง
ครับ ครับ
สอนขาวสถานฟ้า อ่าซอกราวันเฉลิม
อ่า
ปะทะมาหมดแล้วนะครับเบอร์ใหญ่ๆเมืองไทยครับปะทะมาหมดแล้วครับทางด้านของคาใจบ้าครับ
โอ้ ก็ เพราะนั้นบอกให้รู้ว่าเพดานนี่ไม่ธรรมดานะครับ อืมถ้าถ้าไม่แน่จริงนี่ก็กินยากเอามาเอ้ยอาน่าจะผ่านใครมาใครมาไม่สนใจแล้วรุ่งรัตน์ ซ้อมดี ค่ายดีครับ ประกันประกันคุณภาพอยู่แล้วพุ่มพันธุ์ม่วงไม่ดีไม่ส่งมา
อืมนั่นแหละครับ
ว่าง่ายๆครับ
ท่านรองลุ้นอยู่หน้าจอทีวีครับเอาละครับแข้งซ้ายใส่เข้าไปครับใกล้ๆครับเกมนั้นเปิดแล้วครับเอาละครับสัญญาณแห่งความมันเกมเปิดแล้วครับ รุ่งรัตน์ก็ต้องการคาดเข็มขัดเหมือนกันครับแข้งซ้ายป้างเข้าไปแม่ปลายปลายเท้าอาจารย์
โอ้ เสียงดังมาถึงเราเลยอ่ะอ้าว อ่าเรียกว่าตีนซ้ายใช้ได้โอ้ย โอ้โห เอาละครับวันนี้ ดูที่ว่าจะล้างตาได้ไหม ทาง คาใจว่าฝ่ายแดงนะครับ
อืมนั่นแหละครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับอยู่ล่างแป๊บเดียวขึ้นบนเลยครับทางด้านของคาใจบ้าหมดยกชมโฆษณาเดี๋ยวกลับมาตามความมันต่อครับดูกันอีกครั้งนะครับ ไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าครับ ช็อตสวยๆนะครับทีมงานช่องสามตัดไม้กับแฟนศึกเจ้ามวยไทยทั่วประเทศได้ดูอีกครั้งครับ เรียกว่าวันส่งท้ายนะครับเทศกาลสงกรานต์แล้วครับปีนี้ครับเนี่ยครับช่องสามสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างนี้ครับ และนี่เป็นทีมงานผู้บริหารครับคุณเถลิงอยู่บำรุงครับ แล้วก็อีกหลายๆท่านแหละครับ นั่งให้กำลังใจครับแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยของการจัดการแข่งขันในทุกสัปดาห์ครับอ่ะเชิญครับคุณเบกกี้
ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะครับคุณเตชทัศน์ยานกิติการแชมพูปิดผมขาวดีแฮปิดผมขาวแนบสนิทดำทุกเส้นผมด้วยแชมพูปิดผมขาวดีแฮมีจำหน่ายที่ร้านซีเจร้านสะดวกซื้อและร้านค้า ชั้นนำทั่วประเทศนะครับพร้อมด้วยยาเก็ตคูตาโหนทศพรโอสถเป็นยาแผนโบราณบำรุงร่างกายมีจำหน่ายที่ร้านยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศครับติดต่อศูนย์ เก้า หก แปด เก้า แปด สอง สี่ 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 หนึ่งครับ
อ่ะมาครับยกที่สี่ของคู่เอกศึกจ้าวมวยไทยวันนี้ครับฝ่ายแดง ลูอิสคาใจบ้าภูเก็ตไฟท์คลับครับชื่อเต็มๆเขาลูอิสคาใจบ้านะครับแล้วก็ค่ายภูเก็ตไฟท์คลับ มาจากเมืองเซาเปาโลประเทศบราซิลนะครับมาซ้อมอยู่ที่เมืองไทยก็ สามสี่ ปีแล้วครับหลายปีแล้วพูดภาษาไทยคล่องปือ น้ำเงินครับรุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วงนักชกจากอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็อย่างที่คุณประสิทธิ์บอกว่ามา ขึ้นฝีมือดีแต่ยังวาสนาไม่ค่อยมีครับ ชกชิงทีไรแพ้ทุกที ในขณะที่ฝ่ายแดงนั้นชิงทีไรก็ชนะทุกทีอ้าวเพราะนั้นมาดูกันวันนี้อาถรรพ์จะแก้สำเร็จหรือเปล่า
อ่ะ น่าสนใจครับบนเวทีธนภัทรแก้วลากออกมาครับศอกขวาแต่ว่าหลุดดูนะครับ ล็อกในแล้วครับทางด้านของคาใจบ้าครับไล่แขนสอดแขนครับ อย่างที่เรียนไปครับ นอกได้ในดีอาวุธมวยไทยมีทุกอย่างเข้าซ้ายในป้าบเข้าไป
โอ้โห
รุ่งรัตน์นะครับบ้านเดียวกับพี่บัวขาวแล้วครับสำโรงทาบสุรินทร์ครับบ้านเดียวกันครับ
ครับ ฉลาดเหลือเกินครับ ปล้ำรัดเข้าไล่แขนออกแข้งดูดิครับโอ้โห อยู่ที่ว่า รุ่งรัตน์จะทำยังไงครับ แหมคาใจบ้านนี่ก็เนี่ยเนี่ยพอในในครับมี แท็กติกดีเหลือเกิน ทั้งแท็กติกทั้งเทคนิคนะครับมีพร้อมหมด ในได้นอกก็ดีเอามาโอ้ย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  ซ้ายนั่นแหละนะครับแข้งซ้ายคุณประสิทธิ์ระวังให้ดีนะของลุงรัตน์
โอ้โหเสียวไส้เลยครับอาจารย์เสียวไส้เลยครับแข้งซ้ายเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเอาแล้วครับคาใจบ้าถึงตัวเข่าขวาศอกขวามาครับ
เออ เออ
อ่าเนี่ยครับไล่แขนตั้งแขนแล้วดูนะครับดูวิธีการไล่แขนของคาใจบ้าครับแขนนี่อยู่ด้านในตลอดนะครับ
เออ ฉลาดฉลาดนี่ชกตามตำราเป๊ะเลยคือเทรนเนอร์สอนยังไงนี่ได้อย่างนั้นแหละครับ พวกนี้ต้องสอนที่ค่ายซ้อมที่ค่ายนะครับ แล้วก็มาใช้จริงบนเวที อยู่ที่ว่ารุ่งรัตน์อ่ะวันนี้มาลูกหนักอย่างเดียวนะแข้งซ้าย
อืมมากลางเวทีใหม่ครั้งหนึ่งชิงเดินแล้วครับทางด้านของคาใจบ้าครับชิงเดินครับ รุ่งรัตน์ถอยมาแข้งซ้ายลำตัวเอาละครับเข้มข้นเร้าใจครับในยกที่สี่นะครับ ศอกขวาคาใจบ้าถึงตัว เข่าขวาเด้งตีเข้าไป
เออ
เอาละครับ กรรมการพยายามจันดันออกมาจากเชือกบิดกระตุกเหลี่ยมครับ
อ้าว
ว่ากระโดดโยนเข่าลอยสองชั้นครับโอ้โหท่ายากท่ายาก
โอ้ย สวยสวยสวยลูกนี้สวย แม่ลูกนี้สวยเข้าไปยอดอก เดี๋ยวได้ดูภาพช้าอีกทีนะ เข่าลอยลูกนี้ แต่ว่าโอ้โหขาใจบ้าแกแกปี้เลยนะเอาเอาที่เห็นไหมล่ะ ธรรมดานักมวยไทยจะต้องบี้นะ มาถึงยกปลายๆเนี่ย
อ่าเนี่ยครับ
มอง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 ลูกพี่หมาน้อยแล้วเอาไงดีลูกพี่โอ้มาเสียทรงเลยลูกนี้
โอ้โหเดินทะเลอทะล่าเข้าไปครับไม่ดูตาม้าตาเรือเลยครับทางด้านของคาใจบ้าครับ อ่าโดนยันล้มทั้งยืนเลยครับเอาละครับมัดตัดลำตัวรุ่งรัตน์ อ่าถอยออกมาแข้งซ้ายส่งท้ายยกนี้ครับไปชมโฆษณาครับเดี๋ยวกลับมาตามความมันต่อ ไม่ทันดูนะครับไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าเนี่ยครับท่ายากครับ เข่าสองชั้นแล้วครับ อ่า ทำได้ดีทำได้สวยครับทางด้านของรุ่งรัตน์แข้งซ้ายครับอัดเข้าไปตรงท่อนแขนนั่นแหละครับ แล้วดูนะครับทางด้านของคาใจบ้าครับเกาะในใช้แขนขวาล็อกครับขยมเข่าครับนั่นคือช็อตเด็ดๆช็อตสวยๆนะครับผลงานของทั้งคู่ในยกที่ผ่านมาครับช่องสามตัดมากับแฟนศึกจ้าวมวยไทยได้ดูอีกครั้งครับ
ขอบพระคุณครับก็ขอบคุณสำหรับร้านอาหารครัวแม่แช่มพุทธมณฑลสายห้าต้นตำรับปลาช่อนลุยสวนปลาช่อนทอดสมุนไพรกระเทียมโทนกบทอดน้ำปลานะครับในช่วงของเมนูมื้อเที่ยงพอดีเลยทีเดียวครับไปชมกันต่อความมันบนเวทีครับ
อ่ะสามนาทีสุดท้ายเข็มขัดแชมเปี้ยนที่ว่างอยู่จะเป็นของใครครับ ระหว่างลุยส์คาไจบ้าจากบราซิลนะครับ น้ำเงินก็คือรุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วงนักชกไทยจากสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับ
นั่นแหละครับ รุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์นะครับสนับสนุนโดยบริษัทปอเคมีเทคจำกัดหรือว่ายาฆ่าหญ้าตราหมาแดงนะครับ ท่านผู้ชมก็ได้ชมมวยสนุกสนุกแล้วก็ท่านผู้ชมที่เป็น ชาวไร่ชาวสวนนะครับเกษตรกรครับลุ้นโชคไปด้วยครับ มีโชครางวัลใหญ่แจกให้กับ ร้านค้าให้กับสมาชิก อ่ะ วงในถึงตัวครับทางด้านของคาใจบ้าครับยกสุดท้ายสามนาทีสุดท้ายครับ เวลานั้นเหลือไม่เยอะแล้วนะครับอยากทำอะไรต้องรีบแล้วครับทางด้านของคาใจบ้าครับ รุ่งรัตน์อ่าเนี่ยครับพยายามจะไล่แขนปัดแขนแล้วครับ อ่าใช้แขนขวาล็อกเอาไว้ครับ อ่า
คือกติกามวยไทยนี่โดยคร่าวๆก็เน้นในเรื่องของความหนักหน่วงความชัดเจนออกอาวุธเข้าเป้ามากน้อยแค่ไหนนะครับฉะนั้น ความชัดเจนจะเป็นเรื่องสำคัญใครทำได้ใครทำน้อยได้มากอะไรประมาณนั้นแล้วก็ปล้ำรัดฟัดเหวี่ยงก็ประกอบกันครับความแข็งแรง นี่คือหลักเกณฑ์การให้คะแนนโดยทั่วๆไปนะครับ
อ่ะเสียงดังฟังชัดนะครับบนเวทีครับธนภัทรเสือแก้วสั่งหยุดแล้วบอกปล่อยมือครับมากลางเวทีครับโอ้ยศอกซ้ายครับ คาใจบ้าครับ กับเวลาที่เหลืออยู่สองนาทีครับแข้งขวานำเข้าไป เอาละครับถอยออกมารุ่งรัตน์ อ่า ดันหน้าไว้ครับตั้งแขนตั้งขาไว้พลิกออกมาทางด้านซ้ายครับ ซ้ายธรรมชาติอยู่แล้วอุ้ยโดนแข้งขวายกช้าอาจารย์ยกช้าครับ
โอ้แข้งขวา อ่า ใช้ได้ทีเดียวล่ะ คือทางด้าน คาใจบ้านี่แกขยันนะครับในขณะที่รุ่งรัตน์เองนี่มีลูกหนักหน่วงนะครับออกแต่ละทีนี่เห็นชัดเจนครับ ก็อยู่ที่ว่า กรรมการจะมองมุมไหน
อ่า
ตอนนี้ไม่ยอมให้เข้าใกล้ตัวแล้วคุณประสิทธิ์
หาที่โล่งๆนะครับต้องการระยะห่างครับ
อ้าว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 
อ่ารุ่งรัตน์ต้องการโอ้ยแม่เหวี่ยงมาจากสุรินทร์เลยครับ
โอ้ย กะเอาตายเลย
อ่าแข้งซ้ายดอกนี้ครับแต่ว่าคาใจบ้าสายตายังเฉียบครับดึงได้ทันครับ
เออ นี่เต็มเต็มเลยครับ ความหนักหน่วงเห็นชัดเจนครับ
เอาละครับช่วงท้ายปลายยกแล้วนะครับสามเหลี่ยมมุมระฆังดักแทงซ้ายครับ ทางด้านของรุ่งรัตน์นะครับ อ่าไม่เสี่ยงไม่แลกไม่ปะทะด้วยนะครับอาศัยจังหวะฉาบฉวยครับ รอตั้งรอบังรอโต้จังหวะสองแล้วนะครับทางด้านของรุ่งรัตน์พลิกออกมาสามเหลี่ยมมุมกลางครับอีกมุมครับ ตรงข้ามกับมุมระฆังแล้วครับมาพลิกออกมาโอ้โห คาใจบ้าต้องบอกว่ายังไล่ไม่จนกระดานครับแข้งขวาคืนด้วยซ้ายแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ เนี่ยครับเป็นภาพที่สวยงามน่ารักนะครับ อ่า เดี๋ยวดูนะครับใครจะเป็นผู้ชนะจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับเดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ คู่นี้เป็นการชิงแชมป์นะครับซุปเปอร์เวลเตอร์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับผู้ชนะ จะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศเข็มขัดแชมเปี้ยนแล้วก็เงินสดอีก ห้าหมื่น บาทครับ โดยบริษัทปอเคมีเทคจำกัดนะครับ มวยรอบแชมเปี้ยนหมาแดงครับ ปีที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับจัดต่อเนื่องยาวนานแล้วครับปีที่ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ สำหรับยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงนะครับ มีกิจกรรมดีๆให้กับแฟนมวยได้ติดตามอย่างต่อเนื่องครับให้คะแนนนะครับให้คะแนนสามท่านประธานธนาชัยและก็สมรักสมมาตรครับไปที่อาจารย์องอาจบนเวทีเลยครับจะมีการประกาศคะแนนครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับมวยคู่นี้เป็นการชิงแชมเปี้ยนที่ว่างของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยในรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์นะครับ ฝ่ายแดงก็คือลูอิสคาใจบ้า ภูเก็ตไฟท์คลับจากบราซิลนะครับน้ำเงินรุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วงจากจังหวัดสุรินทร์ต่อไปนี้จะเป็นคะแนนของกรรมการแต่ละท่านนะครับ กรรมการประธานสุคนทปฏิภาคกรรมการธนชัยจำนงกรรมการสมรักสมมาตร คะแนนออกมา สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบเจ็ด เหมือนกันทั้งสามคนปรากฏว่าทางด้านน้ำเงินครับรุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วงเป็นฝ่ายชนะครับ สี่สิบเก้า คะแนนแล้วก็ทาง คาใจบ้า สี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับ โอกาสนี้เรียนเชิญคุณธรรมนูญหอประเสริฐกิจรองนายสนามมวยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยคาดเข็มขัดเป็นเกียรติ ประวัติให้กับแชมเปี้ยนครับซึ่งก็ประสบความสำเร็จสักทีครับหลังจากชิงแชมป์มาหลายครั้งครับ